2-3 ปีมีเวลาฝึกภาษาเข้าไว้ <laughs> เครื่องมือว่า
สำคัญตรงนี้
อันนี้เดี๋ยวน่าสนใจนะเบรกหน้าน่าสนใจมาพูดเรื่องนี้ว่าทำไงดี
น่าสนใจ ครับ
ครับ
แล้วคือเบรกหน้าเราจะมาพูดเกี่ยวว่าเราจะปรับตัวอย่างไร
ครับ
แล้วก็ทิศทางในอนาคตจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
ครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy Coin โทร 02 975 5858
กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพลินอีกครั้งครับเดี๋ยวช่วงนี้มาดูว่า เราจะเตรียมตัวรองรับสถานการณ์ AEC ที่เกิดขึ้นอีก3ปีข้างหน้านี้อย่างไร ไปค้นหาคำตอบเลยครับเอางี้ดร.เมื่อสักครู่เราค้างไว้การพัฒนาตัวเองก็ดีการเตรียมพร้อมก็ดี
ครับ
คนไทยถือว่าเป็นศูนย์กลางในประเทศไทยเนี่ยแต่เราต้องตื่นตัวในเรื่องอะไรบ้างนะครับ
ครับ ครับอันดับแรกเลยภาษาครับเพราะว่าการสื่อสารเนี่ยสำคัญก็คือต้องใช้ภาษาและภาษาที่พื้นฐานเลยนะครับภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่า คนลาวก็พูดภาษาอังกฤษได้พม่าพูดภาษาอังกฤษได้
เอาพม่า เมืองขึ้นอังกฤษเนี่ย
เดี๋ยวนี้คน กัมพูชาก็เริ่มเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นแล้วไม่ต้องห่วงภาษาเขมรบางคนก็เดี๋ยวนี้ก็พูดไทยเก่งคนกัมพูชานะ
เขมร ภาษาอังกฤษ
แล้วก็พูดภาษาอังกฤษ คนมาเลมาก็พูดภาษาอังกฤษและโดยเฉพาะสิงคโปร์เนี่ยผมเชื่อเลยว่าสิงคโปร์เนี่ยปกติเขาเป็นเกาะเล็กๆและเป็นประเทศชาติที่มีรายได้มากที่สุดในโลก
ครับ คนหนึ่งต่อหัวนี่สูงที่สุด
สูงที่สุดในโลกด้วยมูลค่า
กำลังซื้อเยอะเนี่ย
รายได้ต่อหัวต่อปีเนี่ยคิดเป็นดอลลาร์คือ 52,000 US
ก็แสนกว่านะ
ไม่แสนกว่าต่อเดือนนี่แสนกว่าแต่ต่อปีนี่ล้านกว่า5
ต่อปี
35 ก็1.5 ล้านโดยประมาณ1.5 ล้านโดยเฉลี่ยก็ 120,000ต่อเดือน
ครับ สูงสุด
ในขณะที่ประเทศไทยเรามีรายได้ต่อหัวแค่ 5,000 US นะ ก็ปีหนึ่งก็
ต่อปี
ต่อปีก็150,000ก็ 12,000ต่างกันกี่เท่า10เท่า
10 เท่า ฉะนั้นถ้าเกิด
ถ้า10 เท่าเนี่ยตอนนี้คนรวยก็อยากมาใช้เงิน
ครับ
ปกติสิงคโปร์เนี่ยจะไปไหนก็ลำบากแต่ตอนนี้เขาได้ประเทศพื้นที่อีก10ประเทศอีก9ประเทศที่เขาจะขยายไปประเทศไหนแล้วเขาก็จะมาเดินเที่ยวประเทศไทยเพราะฉะนั้นประเทศไทยเรารองรับเลยเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลสถานศึกษาเพราะคนรวยก็จะขนลูกหลานมาเรียน
ช้อปปิ้ง
เราสร้างระบบของเราในแง่ของความปลอดภัยมาตรฐานของเราหรือว่าอะไรที่เป็นการยอมรับแต่คนจะแห่เข้ามา
ครับ
ผมเชื่ออย่างนั้น
แต่เราต้องเตรียมตัวรองรับให้พร้อมว่างั้นน่ะ
ครับ
ไม่ใช่ถึงเวลาแล้วค่อยมาเตรียมตัวมันก็ไม่ทัน
ครับ
อืม
มันก็สามารถที่จะรองรับได้แล้วก็เตรียมตัวรองรับได้ไม่ยากซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่สามารถทำให้ ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมีโอกาสมากกว่าคนอื่นเพราะว่าถ้าเรามีความพร้อมเรื่องภาษาแล้วก็จัดจะฝึกอบรมพนักงาน
อ่า
แล้วก็ฝึกตนตัวเองนะครับแล้วก็วางระบบของบริษัทให้มีความพร้อมแล้วก็ด้วยศักยภาพของคนเราเนี่ยนะครับซึ่งเรามีความได้เปรียบเรื่องพื้นที่เราเป็นเจ้าถิ่นยังไงก็ได้เปรียบ
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นได้ด้วยมูลค่าการเติบโตนะครับเปอร์เซ็นต์การเติบโตแล้วก็ดูจาก สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีก 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยยังเติบโต เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่าเขาจะมีปัญหาอะไรกันผมไม่เชื่อ
อืม
ผมเชื่อว่าของเรายังเติบโตต่อเนื่อง
ครับอย่างบริษัทจอยแอนคอยเนี่ยเดี๋ยวเข้าเรื่องสักนิดหนึ่ง
ครับ
ไอการที่ ประมาณก่อนปีใหม่นะช่วงปีใหม่
ครับ ครับ
เห็นบอกว่านำคณะเพื่อไปดูงานต่างประเทศไอ้ตรงนี้นี่เป็นการเตรียมตัวรองรับ
ครับ
AEC ด้วยไหม ไปที่ไหนมานะ
คือจริงๆเรื่อง AEC เนี่ย
อืม ครับ
นะวันนี้ไม่ใช่ว่าเราไปมองที่อเมริกา
เออ
แต่ว่าอเมริกาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโปรโมชั่นที่เราได้พานักขายของเรา50ชีวิตเนี่ยไปเที่ยวกัน
ครับ อืม
นะครับแล้ว โปรโมชั่นที่เราได้จัดในจอยคอยนี่ก็มีต่อเนื่องคือทุกปีเนี่ยจะมีทริปใหญ่ๆสำหรับผู้นำหรือคนที่ประสบความสำเร็จในองค์กรเนี่ยก็ครึ่งปีไปเที่ยวไกลๆก็ในอาเซียนเนี่ยหรืออาจจะใน
อืม
ไกลหน่อยแต่ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นใหม่นะครับที่ครึ่งปีโปรโมชั่นครึ่งปีเนี่ย ทำองค์กรนะครับถึงพิชิตเป้าเนี่ยก็ไปเที่ยวสวิตเลย
เออ
แล้วก็พอไกลหน่อยก็จะไปเที่ยวอเมริกาอีกรอบแต่ว่าโปรโมชั่นปลายปีที่ผ่านมาที่เพิ่งไปกันมาเนี่ยสดๆร้อนๆเนี่ย
อืม กี่วันนะแล้ว
เป็นโปรโมชั่นของปีก่อนก็ไปเที่ยวกันเนี่ยไปเที่ยวกัน1อาทิตย์นะครับไปอยู่กันอาทิตย์หนึ่ง
เออ อ่า ช่วงปีใหม่ไปฉลองปีใหม่ที่นั่นไง
ไปฉลองปีใหม่เลย
เออ
เดี๋ยวนี้เริ่มวางแผนว่าจะฉลองกันปีใหม่เพราะว่าไม่เสียเวลาเที่ยว
บางคนไปฉลองวันเกิด
หยุดงานด้วย <laughs> หยุดงานด้วย
<laughs> เออ
เที่ยวด้วย
ครับ
มันจะได้ไม่เสียเวลาเพราะเดี๋ยวนี้เวลามันมีค่า
เวลามีค่า
ก็เลยไปเที่ยวช่วงปีใหม่เลย
ช่วงเทศกาลไปเลย
ไปตั้งแต่คริสต์มาสเลยคืน24 เราบินเลยแล้วกลับมาวันที่1พอดี
เออ อืม
คาบเกี่ยววันที่1ผมจำได้ว่าคืน31เนี่ยนะ
ครับ
บินอยู่บนกลางอากาศเนี่ยก็ไป happy birthday กันบนเครื่องบิน ไม่ใช่ happy birthday happy New Year
<laughs> หมายถึงว่าคนนิวเยีย
New Year กันบนเครื่องบินนะ
ครับ
ก็ สนุกสนาน กัปตันก็บอกให้ถือแก้วไวน์มาชนกันบนเครื่องบินแหมตอนเที่ยงคืนพอดีเลย
ชน เออ
จำได้อยู่กลางแปซิฟิกพอดี
<laughs>
นะ
ครับ
ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานนะก็นี่คือบรรยากาศของการเที่ยวนะที่เราไปเที่ยวถามว่าทำไมถึงได้เที่ยวก็คือคนที่อยู่ในองค์กรเป็นระดับผู้นำอาชีพเครือข่ายจนประสบความสำเร็จแล้วเขาได้ไปเที่ยวปีละ
อืม ก็คือคนสร้างอาชีพเครือข่ายนี่แหละ ครับเออ
2-3 ครั้งนะครับที่เราไปเที่ยวและในอเมริกาก็เป็นหนึ่งทริปที่เราไปเที่ยวแคลิฟอร์เนียนะครับ
ไปที่ไหนบ้างนะอเมริกาเนี่ย
เราก็นั่งเครื่องไปนะ วันแรกเราไปลงที่ LA นะครับ เราก็ไปปาล์มสปริงนะฮะไปก่อนไปปาล์มสปริงเราก็ไปอีกที่หนึ่งก่อน เดี๋ยวนะฮะผมลงไปตอนใต้
กี่ชั่วโมงอ่ะจากไทยไปเนี่ย
นะครับ โอ้ไปขาไปนี่เร็วหน่อยบินไปทั้งหมด10กว่าชั่วโมง17ชั่วโมง18ชั่วโมง
นี่เลยว่ะ
นะแต่ขากลับนี่โดนไป22ชั่วโมง
โอ้โหแล้วอยู่ไงอยู่บนเครื่องเหรอหรือว่า
เพราะว่าทวนลมกับ
อ๋อ
ตามลม เหนื่อยหน่อย
อากาศ รู้สึกว่าอากาศอเมริกาช่วงที่ไปเนี่ย หนาวหนาวไหม
ก็พอสมควรแต่ก็ไม่หนาวมากนะครับ
พออยู่ได้ไหม
ครับ
เออ
ก็เราไปนะฮะก็ไปเที่ยวนะครับไปปาล์มสปริงไป ต้องบอกว่าไปที่ลาสเวกัสนะครับ แล้วก็กลับมาเที่ยวฮอลลีวูดนะฮะก็คือมีทริปเดินวนรอบอยู่แต่ว่าไปแคลิฟอร์เนียเที่ยวนี้เนี่ยเราไปแกรนด์แคนยอนเราไม่ได้ไปจาก
อืมอืม
เราไปลาสเวกัสเสร็จเนี่ยนะแล้วเราไปแกรนด์แคนยอนเนี่ยนะ
ฮะ เออ
เราไม่ได้นั่งเครื่องไปนะผมใช้เครื่องบินเล็กเลยขึ้นเครื่องบินเล็กเลย
อืม
ลงไปแล้วก็ไปนั่งฮอต่อ นั่งฮอเนี่ยสำรวจแกรนด์แคนยอนหน้าผาแกรนด์แคนยอนแล้วลงไปข้างล่าง
เอาไปได้กี่คนอะฮอ
ลงไปข้างล่างเลยต้องบอกว่าแกรนด์แคนยอนเนี่ยเกิดจาก แม่น้ำโคโลราโดเนี่ยไหลผ่านช่องแคบภูเขาจนกระทั่งน้ำแรงมากในนับพันปีนะเขาบอกว่า
มันเป็นเป็นไง
ประมาณรับเขาบอกประมาณ9ล้านปีนะตามข้อมูลนะ
อ่า
ปรากฏว่ามันไหลจนกระทั่งเป็นหน้าผาสูงชัน
อืม
แล้วก็กลายเป็นหน้าผาที่เรียกว่าแกรนด์แคนยอน
อยู่กลางเป็นแม่น้ำอยู่กลางแม่น้ำ
มันคือไอ้ข้างล่างเนี่ยคือแม่น้ำแหละเป็นแม่น้ำโคโลราโด
อ่า อ่า
และข้างบนเนี่ยคือฝั่งแต่ด้วยความที่แม่น้ำไหลผ่านแล้วมันลึกมาก
ฮะ ฮะ
จนเป็นหน้าผาสูงชันเนี่ยแล้วก็บรรยากาศหินที่เป็นหินทรายเนี่ยมันเป็นชั้นๆสวยมากก็เลยเกิดเป็นทัศนียภาพของแกรนด์แคนยอนต้องบอกว่าแกรนด์แคนยอนเนี่ยอยู่ในทะเลหุบเขาทะเลทรายนะเป็นทะเลทรายนะ
อืมอืมอืม
ซึ่งเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเอาภาพมาฝากกันเลย
ผมไม่รู้ว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะอันนี้เราแอบดู <laughs> ชมไม่เฉย
อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะเอาเมื่อกี้ กล่าวถึงนี้บอกว่า
อ๋อหมายถึงว่าน้ำเนี่ยคือน้ำไหลเนี่ยผ่านไปก็คือเวลานานๆไปน้ำไหลก็เป็นหน้าผาแต่ว่านี่คือแม่น้ำโคโลราโดผ่านทะเลทรายแล้วตรงนั้นเป็นช่วงที่
น้ำไหลลงมาเออเออ เออ อืม
น้ำเนี่ยผ่านไปแล้วมันลงไปลึกเป็นแอ่งลึกแต่ที่ลึกปุ๊บตรงกลางก็เลยเป็นเหมือนเป็นหน้าผาลงไป
แต่ดูน่าตื่นเต้นนะอย่างเงี้ย
น่าตื่นเต้น
ทริปนี้เออ
ที่สำคัญคือพานั่งฮอลงไปดูข้างล่างแม่น้ำด้วยแล้วก็ไปล่องเรือด้วย
โอ้โห ถ้าพูดง่ายๆถ้าไม่ได้ทำอาชีพคือขายตรงกับจอยคอยเนี่ยไม่มีสิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์ ต้องจ้างฮอโดยไม่ผม
ขนาดเอางี้ท่านผู้ชมขนาดผมยังไม่เคยมีสิทธิ์เลยนี่เห็นไหม
<laughs> ครับ
นี่คือยกตัวอย่างง่ายๆนะนี่คือแบบเป็นทริปพิเศษจริงๆ
ครับ ครับก็พากันไปเที่ยวนะครับไปแกรนด์แคนยอนไปเที่ยวลาสเวกัสแล้วไปต่อแกรนด์แคนยอนแล้วก็กลับมาฮอลลีวูด
คืออาชีพแบบนี้อ่า อ่า ครับ
ไปกระทบไหล่ดาราไปดูซูเปอร์สตาร์ไปเข้าที่ ต้องบอกว่า Universal ก็คือโรงละครถ่ายละครหนังพวก Jurassic Park
อืม
หนังพวกอะไรที่มันเป็นอะไรของ
ที่เป็นตำนานมา
ที่มันดังๆอ่ะหนังพวก
ครับ
มัมมี่หนังเกี่ยวกับจูราสสิกหนังเกี่ยวกับการผจญภัยของวอลต์ดิสนีย์เนี่ยโอ้โหมีอยู่ในนั้นเยอะ
โอ้พูดแล้ว
น่าตื่นเต้นแล้วไปดูฉากยิงนะขับรถไปดูเนี่ยโอ้โหทุกคนตื่นเต้น
ฉากยิงไง
ฉากยิงก็ยิงเวลาเข้ารถเข้าอุโมงค์เนี่ยเขาทำแบบ
แสดงให้ดู อ๋อแบบยิงแบบแสดงให้ดู
โอ้โหข้างๆมาเนี่ยเหมือนกับ มันเป็นสามมิตินะฮะแล้วเราก็นั่งรถก็เขย่าเขย่าเหมือนจะลงลงลงตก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 นะก็คือเหมือนตกหน้าผามีฉากสองข้างเป็นสามมิติโอ้โหตื่นเต้นต้องไปดูภาพ
เออ ครับ เออ โอ้โหเนี่ยสุดยอดเลย
นะแล้วก็ไปดูแบบฉากน้ำท่วมน้ำท่วมมาจริงๆเลยพอถึงใกล้ๆเราน้ำหายลงไปตรงหน้าผา โอ้โหตื่นเต้น
เหมือนคล้ายๆคล้ายๆที่ไปดูหนังสี
หนังเรื่องจอนี่จอวิ่งมาวูบจะงับเลย
เออ วูบ แบบสี่มิติอะไรสไตล์นั้น
อันนี้ของจริงเลย
ของจริงเลย
เขาทำจำลองให้เห็นเลย
โอ้โห
ต้องบอกว่าบรรยากาศเที่ยวเนี่ยก็คือคนที่ได้ไปเที่ยวก็มาจากคนที่ประสบความสำเร็จ
อืม
ระดับสูงก็บอกว่าเหมือนคนที่สำเร็จในระดับสูงแล้วเนี่ยประกาศโปรโมชั่นเขาจะได้เที่ยวปีละ2ครั้งอยู่ในจอยคอยมานานๆก็ได้เที่ยวปีละ2ครั้งแล้วก็จะมีทริปเล็กสำหรับคนใหม่อีกประมาณ
อืม
4-5 ครั้ง
ครับ
นั้นปีหนึ่งจอยคอยรวมกับซัพพลายเออร์ด้วยปีหนึ่งเที่ยวประมาณ9ครั้ง
อืม
ก็ลองนึกดูว่าเดือนครึ่งเที่ยวครั้งหนึ่ง
ครับ ฮะ
นะ
อย่างคนที่ไปเนี่ยพื้นฐานเนี่ยรวยอยู่แล้วหรือเริ่มต้นแบบทั่วๆไปธรรมดาเนี่ย
โอ้บางคนในชีวิตนี้ไม่เคยเที่ยวเลย
อ่า
นะต้องบอกว่าบางคนจบป.4
ครับ
บางคนจบมีหลากหลายนะต้องบอกว่า
อ่า แต่มาทำอาชีพเครือข่ายกับจอยคอย
นี่คือโอกาส
พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
เราก็สอนให้เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าโอกาสนะครับโอกาสแห่งอาชีพที่บอกว่าโอกาสที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคงเนี่ยที่ผมใช้เป็นสโลแกนเนี่ยนะ
อ่า ครับ
ก็บอกได้เลยว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วในจอยคอยแล้วก็สามารถทำให้คนผู้คนที่ไม่มีโอกาสเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีโอกาสที่มีเงินล้านมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศโดยเฉพาะอเมริกาที่หลายคนใฝ่ฝันว่ามันไปยากนักนะยากหนาเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็ใครจะพาไปอย่าว่าแต่แค่ไปเลยวีซ่านี่ยังอยากผ่าน
แค่ขอวีซ่าเนี่ยก็ยากนะเออ
<laughs> ยากอยู่นะแต่ถ้าจอยคอยไม่รับประกันและรายได้เขาไม่ดีสถานทูตให้ไปไหม
ครับ ไม่มีทาง
ก็แสดงว่าพิสูจน์แล้วครับว่าเขามีรายได้จริงแล้วก็บริษัทก็สามารถรับรองได้ว่าเขาเป็นคนที่มีตัวตนจริงก็ได้ไปกัน
กลัวไปโรบินฮูดเออ อืม ไม่หนีวีซ่าแน่พูดง่ายๆเออ
ก็ไปกันมาทุกคนก็ happy ได้เที่ยวแล้วก็อเมริกาให้วีซ่าไม่ได้ให้กันปี2ปีนะ
ให้กี่ปี
ให้10ปีเลย
ที่ไปเนี่ยเหรอ
ได้คนละ10ปี
โอ้ สุดยอดเลยนะ
ใช้ได้ไหม
โอ้ใช้ได้แต่ว่าไปจับไปเมื่อไหร่ก็ได้
ก็เลยจัดทริปอีกเว้นปีนี้เราก็บอกเดี๋ยวทริปหน้าเราจะพาไป
ไม่ใช่ไป
ดูน้ำตกนะในแองเกล่านะครับเราจะไปลงที่นิวยอร์ก
เออ แค่พูดมาเนี่ย
แล้วก็ไปแคนาดาต่อนี่เดี๋ยวทริปหน้านะครับซึ่งโปรโมชั่นของปี5ต้องบอกว่า56เนี่ยนะครับก็ปี
แค่น้ำตกอังกาลา
2013เนี่ยเรามีโปรโมชั่นทั้งปีเนี่ย ได้ทำครบโปรโมชั่นเนี่ยทำมีองค์กรนะครับซ้าย 1,800 ขวา 1,800 ไปเลยไปอเมริกากับเรา
อืม ครับ
นะครับก็เที่ยวกัน
ก็แสดงว่าอาชีพแบบนี้เนี่ยไม่มีทางตันยิ่งทำยิ่งดีมีความสุข
ยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งทำยิ่งได้
มีรวย อ่า ครับถ้างั้นอยากจะฝากอะไรเหลือเวลาอีกนิดหน่อยฝากถึงท่านผู้ชมทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับก็จะบอกว่าด้วยโอกาสของ กระแสโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะอยากบอกว่าวันนี้ในสังคมเนี่ยนะครับ ใครที่รู้ก่อนทำก่อนก็ต้องได้เปรียบก่อนแต่ปัญหาคือเรารู้อะไร ถ้ารู้อะไร แล้วใช้ประโยชน์ได้มันก็รวยได้ครับแต่ถ้ามันรู้แล้วรู้ผิดที่รู้แล้วไม่สามารถไปใช้ได้มันก็เสียเวลาเปล่าครับทำงานผิดอาชีพ แต่ที่แน่ๆนะครับกระแสของ AEC กระแสโลกยังไงก็แล้วแต่และด้วยการที่มองไปข้างหน้าผมเชื่อมั่นของการเติบโตของประเทศไทยแล้วสำคัญที่สุดบริษัทเองก็ต้องปรับตัววันนี้ด้วยบริษัทที่มีศักยภาพอย่างจอยคอยนะครับที่ผมได้พัฒนามา 11 ปีวันนี้เนี่ยเราค้นพบวิธีการสร้างเครื่องมือที่ทำให้คนไปสู่ความสำเร็จโดยไม่ยากและก็พิสูจน์แล้วครับว่ามีคนสำเร็จจริงแล้วก็สามารถมีรายได้นับล้านมีรายได้เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าได้จริงต้องบอกว่าที่นี่สร้างคนให้รวยกระจายนะครับไม่ใช่รวยกระจุกต้องบอกรวยกระจาย
ครับ
แล้วก็ทำให้ จำนวนผู้คนที่รวยเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น จากการที่มีเครื่องมือดีมีกลยุทธ์ที่จะรองรับถึงกระแสโลกแล้วก็มีวิธีคิดที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จโดยไม่ยากด้วยระบบฝึกอบรมที่ผมได้สร้างและพัฒนาขึ้นมาฝึกอบรมให้เองตรงนี้แหละครับที่เป็นเรื่องขององค์รวมไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีเรื่องความหลากหลายของสินค้าเรื่องสาขาที่จะสร้างขึ้นในอีกปี2ปีนี้เพิ่งเสร็จเนี่ยนะฮะซึ่งสามารถเป็นฮับรองรับ AEC แล้วด้วยระบบ e-wallet ด้วยระบบหลากหลายของการทำให้ทุกอาชีพที่เข้ามาสามารถมาเติมเต็มซึ่งกันและกันด้วยวิธีคิดของคำว่าขายตรงสะดวกซื้อที่นี่แหละครับที่จะทำให้ทุกท่านสำเร็จโดยไม่ยาก
ครับ การสร้างความสำเร็จแบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องอาชีพเครือข่ายขายตรงนี้แหละครับถึงจะ ทำให้เรามีโอกาสมากมายมหาศาลนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับดร.สมชายหัตถลีลานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation